สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็จะมีการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่ไปแก้ไขข้อมูลนะคะ อย่าลืมกลับเข้าไปเช็คสถานะของเรา ซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งให้กับทุกคนต้องเข้าไปตรวจเช็คสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปแก้ไขข้อมูล หรือแม้กระทั่งคนที่ลงทะเบียนมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ แต่ยังไม่ได้กลับเข้าไปตรวจสอบนะคะ ซึ่งสถานะที่สำคัญตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่สองสถานะ นั่นก็คือสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์กับสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าใครที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็คือเขาตรวจสอบสถานะของเราเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่ามีครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่รอเขาตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งก็น่าจะใช้ระยะเวลาสักประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะ นั่นก็คือพฤศจิกายนธันวาคม แล้วก็น่าจะประกาศผลในช่วงต้นเดือนมกราคมนั่นเองนะคะแต่สำหรับคนที่ยังขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรงนี้ให้รีบดำเนินการแก้ไขนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดการลงทะเบียนเพื่อแก้ไขข้อมูลภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็จะต้องไปแก้ไขให้แล้วเสร็จ นั่นก็คือเราจะต้องไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลของเราให้ถูกต้องซะก่อนที่สำนักงานเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ หลังจากแก้ไขข้อมูลแล้วก็ให้กลับไปที่หน่วยลงทะเบียนที่เราได้ลงทะเบียนไว้ หรือใครที่ลงทะเบียนทางออนไลน์ก็สามารถไปที่หน่วยลงทะเบียนไหนก็ได้ เพื่อไปแก้ไขข้อมูลของเราให้ถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นก็ให้กลับเข้ามาเช็คสถานะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งวันศุกร์นี้นะคะ ก็มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้ลงทะเบียนเพื่อแก้ไขข้อมูลไว้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้กลับเข้ามาตรวจสอบซะให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่ายังขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อยู่ แล้วเราได้ทำการแก้ไขมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยให้เราลองกลับไปเช็คที่หน่วยลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งไปยื่นแก้ไขข้อมูลตรงนี้เนี่ย บางครั้งระบบอาจจะยังไม่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่ได้คีย์ข้อมูลเข้าไป ก็อาจจะต้องรอศุกร์หน้านะคะ เพราะว่าการตรวจสอบสถานะจะสามารถตรวจสอบได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ณ เวลานี้ จะดูว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านในรอบแรก ก็ดูตรงสถานะเนี่ยนะคะว่าสถานะการลงทะเบียนขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าหากว่าขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ตรงนี้ถือว่าผ่านในขั้นตอนแรกแล้ว แต่ถ้าหากว่าการลงทะเบียนยังไม่สมบูรณ์ตรงนี้ยังถือว่าไม่ผ่านนะคะ และถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ทำการแก้ไขข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลแล้ว แต่สถานะยังไม่เปลี่ยนตรงนี้ก็ถือว่าเรายังไม่ผ่าน ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เหมือนกับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะคะ อันนี้เหมือนกันเลยคือไม่มีสิทธิ์ แล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีถ้าพ้นจากวันที่ สิบเจ็ด แล้วยังไม่ได้ไปแก้ไขหรือว่าวันที่ ยี่สิบห้า ประกาศผลออกมาแล้วขึ้นว่าเรายังเป็นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตรวจเช็คสถานะของเราให้เรียบร้อย ในช่วงเดือนมกราคม ใครประกาศออกมาแล้วว่าผ่านตรงนั้นถึงจะถือว่าเรามีสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวช่วงใกล้ๆก่อนที่เขาจะประกาศผลนั้นก็จะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะและเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยยังมีเงินอะไรเข้าอีกบ้าง เพราะมีหลายๆคนถามเข้ามานะคะ ซึ่งสำหรับในเดือนพฤศจิกายนจริงๆแล้วมีเงินเข้าไปแล้วสองรอบนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อย กับ สามร้อย บาท แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีวงเงินเข้าให้สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เด็กแรกเกิด ตรงนี้เข้าให้เป็นปกติทุกวันที่ สิบ นะคะ ตอนนี้ใครยังไม่ได้ไปกดเงินก็สามารถกดเงินได้เลยนะ แต่ยังเหลืออีก สอง วงเงินที่จะเข้าให้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ นั่นก็คือในวันที่ สิบแปด จะเป็นเงินคืนค่าน้ำกับค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะ ตรงนี้ค่าไฟใครใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาก็คืนให้ตามจริงเลย ส่วนค่าน้ำประปาถ้าใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาจะคืนเข้าให้ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเราสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือว่าจะเก็บสะสมไว้แล้วค่อยไปกดทีเดียวก็ได้ เขาไม่ได้ดึงคืนนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสองเบี้ยความพิการตรงนี้ยังเข้าให้อยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยผู้พิการหลายคนถามเข้ามาว่าไม่มีแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วยังมีอยู่นะคะ ทุกเดือน เดือนที่แล้วใครยังไม่ได้ไปกด เดือนนี้ไปกดได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยังมีเงินเข้าให้อยู่เช่นเดียวกันนะคะส่วนมาตรการช่วยเหลือที่ทางภาครัฐจะมีเพิ่มเติมเข้ามาให้เราตรงนี้คงต้องรอดูผลประชุมครม.ในรอบถัดๆไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟสหก เงินเพิ่มกำลังซื้อโครงการเราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืนว่าจะมีมาไหมนะคะ ส่วนเรื่องของ โครงการไร่ละ หนึ่งพัน แล้วก็ประกันราคาข้าวตอนนี้เนี่ยทางโฆษกรัฐบาลก็มีการแจ้งยืนยันออกมาแล้วนะคะ ว่ารัฐบาลจะมีการจ่ายเงินให้ไร่ละ หนึ่งพัน กับผู้เพาะปลูกข้าวเหมือนเดิมแน่นอน โดยได้รับครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือว่าครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ตรงนี้จะมีการจ่ายให้เหมือนเดิมแน่นอน รวมถึงในเรื่องของเงินประกันราคาข้าวด้วยนะคะ จะมีการดำเนินการต่อเนื่องเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการแจ้งออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีการนำเข้าครม.ในวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันอังคารหน้านายจะรีบติดตามข่าวสารและนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ